สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Big Dose นะครับ Big Dose วันนี้เราคุยการเมืองนะครับ รัฐธรรมนูญแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ ดูตัวอย่างในหลาย ๆ ประเทศนะครับ จะเท้าความถึงประวัติศาสตร์ของประเทศกรีซนะครับ ประเทศตุรกีนะครับ แล้วก็คุยถึงหนังสือเล่มใหม่ของคนที่เป็นแขกรับเชิญในรายการวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ปิยบุตรครับ
สวัสดีครับคุณปื้มครับ
ครับหนังสือของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านผู้ชมไปซื้อกันนะครับในช่วงช่วงท้ายๆรายการ
ครับ
นะแต่ว่าก่อนที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะถามถึงประวัติศาสตร์การเมืองในต่างประเทศนิดนึงเพราะว่าไหนๆอาจารย์มาแล้วเราชอบคุยกัน comparative politics เนี่ย
ครับ
วันนี้เราจะไปขอสองประเทศด้วยกันนะฮะ
ครับ
กรีซกับตุรกี
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยวนมารัฐธรรมนูญไทย
ครับ
ในช่วงหน้าผมเริ่มที่กรีซก่อนแล้วกัน เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราได้มีโอกาสคุยกันเนี่ยเราเราเปิดประเด็นนี้ไว้ว่ากรีซเนี่ยเคยมีช่วงที่มีความเป็นเผด็จการ
ครับ ครับ
คือมีทหาร
ครับ
เข้ามายึดอำนาจอย่างเงี้ย
ฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยมันนานกี่ปีได้ล่ะฮะ
ฮะรัฐประหารที่กรีซครั้งสุดท้ายเนี่ยนะเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็ล่มสลายลงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับว่ากินเวลาประมาณ เจ็ด ปี
ฮะ
นะเจ็ดปีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกรีซใช้รัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นระบบ
โอ้โห
constitutional monarchy ก็คือมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นระบบรัฐสภา
อือฮึ
แต่ทีนี้การเมืองของกรีซเนี่ยมันมีความขัดแย้งนะฮะก็คือพรรคการเมืองฝ่ายขวากับพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายนะในช่วงเวลาก่อนจะรัฐประหารเนี่ยพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายเขาเขาได้เป็นรัฐบาล ทีนี้เขาก็มีปัญหาความขัดแย้งกับพระมหากษัตริย์
อืม
นะชื่อกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองซึ่งเป็น
คอน
คอนสแตนตินที่สองซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระเยาว์นะฮะพอทรงพระเยาว์เนี่ยก็มี
ครับ
ambition ความทะเยอทะยานในทางการเมืองสูงนะก็มีความขัดแย้งกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าปราปันเดอู
อือฮึอือฮึ อ๋อ
นะ
จอร์จปาปันเดอู
ใช่ปราปันเดอูนี่เป็นตระกูลการเมืองของกรีซมีหลายคนมากนะฮะเป็นนายกใช่ต่อกันมาเรื่อยๆ
เก่าแก่มากเพราะว่าตอนที่ผมไปเที่ยวที่กรีซเนี่ย
ใช่
จะมีสนามบิน
ใช่สนามบินชื่อปราปันเดอูใช่ใช่
ปาปันเดอูโอเค ก็งั้นนั่นคือในปีหนึ่งเก้า ห้า
ใช้รัฐธรรมนูญหนึ่งเก้าห้าสองแต่เขาเริ่มขัดแย้งกันเนี่ยช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด
ครับ
เริ่มขัดแย้งกัน
โอเค
สาเหตุที่ขัดแย้งกันเนี่ยก็คือว่า ตัวชนชั้นนำจารีตประเพณีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ตัวกองทัพเนี่ยเริ่มกังวลใจว่าพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายเนี่ย ได้ครองอำนาจ
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยๆลุกคืบเข้ามาโดยการยึดกองทัพ นะมากขึ้น
อืม อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นเขาตั้งลูกชายเขาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
โอ้โห
นะฮะเพื่อที่จะค่อยๆจัดการกองทัพ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นว่าตัวพระมหากษัตริย์คอนสแตนตินที่สองเนี่ยพระองค์ไม่ยอมทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง ให้ลูกชายของปาปันเดอูเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
นี่คือประมาณช่วงหนึ่งเก้าหกศูนย์
อ่ะช่วงช่วงช่วงก่อนรัฐประหารนิดหน่อยนะฮะ
โอเคโอเค
ทีนี้พอเขาไม่ยอมลงเนี่ยตัวจอร์จปาปันเดอูเขาก็ไม่ยอมเขาบอกเขามาจากการเลือกตั้ง
โอ
เขามีอำนาจเสียงข้างมากเขามีอำนาจที่จะเลือกคนไปเป็นรัฐมนตรีได้
้ ครับ
นะฮะแล้วก็ ในขณะเดียวกันกองทัพก็เริ่มกังวลนะครับทีนี้ ในเมื่อมันเกิดความขัดแย้งแบบนี้ขึ้นซึ่งเป็นระบบของ constitutional monarchy คือถ้าพระมหากษัตริย์ขัดแย้งกับสภานะครับหรือฝ่ายบริหารขัดแย้งกับสภาทางออกก็คือยุบสภาถูกไหมฮะ
อืมฮึอืมฮึ
ปาปันเดอูก็เสนอตัวพระมหากษัตริย์ว่าให้ส่งให้ลงพระมหาวิทยายุบสภาเถอะแล้วไปเลือกตั้งกันใหม่แล้ววัดดูว่าความเห็นของเขาถูกไหมถ้าประชาชนเลือกกลับมาก็มีความชอบธรรมมากขึ้นทีนี้พระมหากษัตริย์ก็ทรงมองออกว่าถ้าให้เลือกตั้งเกิดพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายมันได้เยอะกว่าเดิมนี่จะยิ่งยุ่ง
อืม อืม ก็ปาปานเดอูก็คงจะได้เป็นนายกอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วความนี้มีความชอบธรรมกว่าเดิมอีกถูกไหมพระองค์ก็เลยไม่ยอมทรงลงพระมหาพิไทย แล้วก็ใช้วิธีไปเลือกนายกคนใหม่
ฮะ
โดยไปพูดง่ายเหมือนกลุ่มงูเห่าของเราเนี่ยคือไปดูดเอาบางเสียงของพรรคฝ่ายซ้ายออกมาแล้วไปตั้งเขาเป็นรัฐบาล
เออ ให้มีการตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาโอ
ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ไม่ยอมให้เลือกตั้งก็คือมีรัฐบาลใหม่ไปเรื่อยแล้วรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีเสถียรภาพเพราะคุณมีเสียงน้อย
้
เสียงไม่มากถูกไหมอยู่สักพักหนึ่งก็ไปพักหนึ่งก็ไป
ครับ
สุดท้ายเนี่ยดึงกันไปอยู่ประมาณปีเศษๆนะฮะ
อืม
พระมหากษัตริย์คอนสแตนตินที่สองก็ทรงตัดสินใจว่าไปไม่ไหวแล้วยุบสภาผู้แทนราษฎร
งั้นในที่สุดเนี่ยพอถึงปีหนึ่งเก้าหก
เจ็ดนะยุบสภา
เจ็ดก็คือยอมยุบสภา
ทีนี้ก่อนจะยุบสภาเนี่ยเห็นไหมมันมันก็เป็นบทเรียนเหมือนกันคือพอยุบสภาเนี่ยมันมันพูดง่ายคือมันไม่มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในเวลานั้นถูกไหม
อืม อ่าฮะ
กองทัพเนี่ยตอนแรกๆก็บอกว่าจะไม่ยุบจะไม่จะไม่ยึดอำนาจนะครับจริงๆมันมีเอกสารทางการทูตของสหรัฐอเมริกาออกมาเหมือนกันว่าทูตสหรัฐเนี่ยไปคุยกับตัวผู้บัญชาการฐานบกบอกว่าคุณจะยึดอำนาจไหม
ของของกรีซนะฮะโอเค
ก็บอกไม่มีไม่ยึดแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายก็ยึด
โอเค
นะยึดอำนาจตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพอยึดอำนาจเนี่ยนะครับปรากฏว่า ตัวนายกรัฐมนตรีรักษาการคนสุดท้ายเนี่ยทรงเสนอได้เสนอได้เสนอให้พระมหากษัตริย์เนี่ยใช้พระราชอำนาจในฐานะจอมทัพของกรีซหยุดยั้งรัฐประหาร
ได้ได้เสนอ หยุดยั้งรัฐบาลในกรีซ
ครับนะฮะแต่พระองค์ตัดสินใจว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างมันเสร็จไปแล้ว
ครับ
ในตามตามคำศัพท์ของภาษาฝรั่งเศสเรียก fait accompli
Fait accompli โอเค
ครับคือเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ฉันต้านอะไรไม่ได้แล้ว
ยับยั้งไม่ได้โอเค
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ รัฐบาลก็ยึดเสร็จนะครับทีนี้การรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ทรงมีกุศโลบายว่าอยากจะแบ่งอำนาจบางอย่างกับคณะรัฐประหารกองทัพนะครับแต่ปรากฏว่าในทางความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยแบ่งไม่ได้กองทัพเขาไม่ให้
อืม อืมฮึ
กองทัพเขาเอาไปหมดเลย
คือกองทัพได้ยึดไปแล้วค่อนข้างเบ็ดเสร็จโอเค
ยึดไปหมดเลย นะครับก็คือพระองค์ก็ไม่มีบทบาทอะไรอีกนะครับทีนี้พระองค์พระองค์ก็เลยทรงวางแผนการว่าเอ๊ะจะทำรัฐประหารซ้อน
ครับ อ๋อคือคือในในเวลานั้นทหารในกรีซยึดอำนาจไปเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าถึงเวลานั้นเนี่ยโอเครัฐบาลพลเรือนไม่อยู่ละ
ครับครับฮะ ฮะ ไม่อยู่
ทหารเข้ามาบริหารแต่ปรากฏว่าคอนสแตนตินที่สองเนี่ย
ครับ ตัว ฮะคิดว่าจะแชร์อำนาจกับกับตัวตัวกองทัพได้
แต่ปรากฏว่ากองทัพไม่ยอมแบ่งปันอำนาจให้
ไม่แชร์ไม่แบ่ง ใช่
โอเคคราวนี้
ครับ
วาง
พระองค์ก็เลยตัดสินใจว่าจะรัฐประหารซ้อนแต่ทำไม่สำเร็จไม่สำเร็จปุ๊บคราวนี้กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองก็ลี้ภัยออกไปต่างประเทศ
อ๋อได้คือได้ได้ take action เพื่อที่จะพยายาม
เตรียมวางแผนมีเครื่องบินจะลงมาจอดอะไรทำอะไรเต็มที่เลยแต่ไม่สำเร็จพอไม่สำเร็จพระองค์ก็ลี้ภัยและลี้ภัยครั้งนี้ก็คือเป็นการออกนอกประเทศกรีซแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
อ๋อ โอเคงั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นในช่วงปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด
นะ ครับ
หกแปด ในที่สุดเนี่ย
ครับ ก็กองทัพยึดเบ็ดเสร็จ
ทหารเป็น เป็นฝ่ายที่ชนะ
ครับแล้วก็ยึดเบ็ดเสร็จ
คือรัฐประหารซ้อนทำไม่สำเร็จ
ทำไม่สำเร็จนะ
แล้วทหารอยู่ยาว
ครับอยู่ยาวทีนี้พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเออน่าสนใจคือเผด็จการทหารหลายๆประเทศเนี่ยนะครับเวลาจะ อ้างความชอบธรรมในการยึดอำนาจเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
อืม
คณะนายทหารชุดนี้เป็นคณะนายพันนะครับเราเรียกว่า colonel นะฮะผู้นำก็คือ ปาปาโดปูลอสนะครับปาปาโดปูลอสเนี่ยเวลาเขาแถลงอะไรเนี่ยเขาจะพูดว่ากรีซเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้วมันทะเลาะกันเยอะมีความขัดแย้งกันเยอะนะฮะประโยคนึงที่เขาพูดประจำคือกรีซเนี่ยเหมือนคนป่วย
อืม อืม อืม
นะครับเป็นอาการโรคขั้นสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยเป็นหมอต้องมารักษา
ผมผมโทษทีนะผมเสริมนิดนึงผมแค่นั้นคิดว่าวันนี้ถ้ากองทัพกรีซยังอยู่เนี่ยก็คงจะใช้วาทกรรมอย่างนี้กับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเพราะทุกวันนี้ก็ยังป่วยอยู่โอเคโอเค
ฮะ ฮะ ยังแน่นอน ใช่ถูกต้อง ใช่ยังป่วยอยู่นะเขาก็เลยบอกว่าป่วยต้องใช้ยาแรงต้องใช้ยาแรงรักษาใช้ยาปกติรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้ประจำเลยนะ
โอเค ต้องรื้อใหญ่โอเค
นะลองไปดูได้กันใน บี บี ซี ข่าวช่วงนั้นก็จะลงบ่อยๆลองไปค้นดูได้นะฮะ
ครับ
ทีนี้ยึดมาเนี่ยนะครับมันก็มีการต่อต้านนะครับ ก็ใช้อำนาจปราบนะฮะใช้การจับกุมคุมขังเอาคนไปทรมานนะครับ นักศึกษาเนี่ยก็เริ่มประท้วงขึ้นนะครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่โพลีเทคนิคคือเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ที่กรีซเนี่ยนะครับปรากฏว่าชุมนุมกันแล้วก็ทหารก็ปราบหนักมีเสียชีวิตกันหลายคนนะกรีซเนี่ยอยู่ตั้งแต่หกสิบเจ็ดนะครับนายทหารชุดนี้นะครับหกสิบเจ็ดจนถึงเจ็ดสิบสี่แต่การล่มสลายเนี่ยนะครับมันพูดง่ายมันค่อยๆขาลงมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายไปล้มเนี่ยนะครับคือปี
อืม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สาเหตุเนื่องมาจากเป็นเรื่องภายนอกประเทศ
อืม
คือกรีซกับตุรกีนี่เป็นคู่กัด
อืม
แล้วเดิมพันของกรีซกับตุรกีคือไซปรัส
ครับ
ไซปรัสเนี่ยมันจะมีปีกตุรกีกับปีกกรีซอยู่ในประเทศ
ครับ
ใช่ไหมฮะในประเทศไซปรัสทีนี้กรีซเนี่ยเขาก็ส่งกองทัพไปช่วย
ยัง
ไซปรัสเพื่อจะให้คนไซคนกรีกไซปรัสเนี่ยยึดอำนาจ
อืม
นะฮะจากรัฐบาลตุรกีไซปรัส
อืม
นะฮะปรากฏว่าพอบุกเข้าไปตุรกีก็ไม่ยอม
อืม
ตุรกีก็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 ทำสงครามกลับ
อืม
แล้วก็ผลักดันเอาเอากรีซออกไปคือกรีซแพ้เละว่างั้นเถอะ
เป็นความพ่ายแพ้ของกองทัพกรีซ
ใช่พอแพ้ข้างนอกเสร็จมันก็เสียหายกับกับการเมืองภายในประเทศ
และในในปัจจุบันไซปรัสเป็นประเทศ
นะเป็นเรียบร้อยตอนนั้นตอนนั้นก็เป็นเพียงแต่ว่ามันมีนอมินีเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นกันชนระหว่างกรีซกับตุรกีตลอดเวลา
เออ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ากองทัพของกรีซซึ่งเป็นรัฐบาลในวันนั้นเนี่ยเสียหน้าอย่างมาก
นะ พูดง่ายๆคือในประเทศคุณยังไปไม่รอดเลยคุณคุณทะลึ่งไปยุ่งอะไรกับกับกับที่ไซปรัสถึงแม้ความชอบธรรมมันก็ลดลง
อืม อ่าฮะ ครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวคณะเผด็จการทหารเนี่ยนะครับตัดสินใจออก
อืม
เขาออกด้วยตัวเองนะฮะแต่มันมีแรงกดดันเยอะแล้วเขาก็ตัดสินใจออกนะครับ
ฮะ
ตัดสินใจออกเนี่ยด้วยความคิดว่าออกตอนนี้ดีกว่าไปไปล้มเหลวเละเทะภายหลังแล้วตัวเองจะอยู่ไม่ได้กว่าเดิมถูกไหมก็คิดว่าคงจะเคลียร์กันเรียบร้อยว่าจะจะไม่โดนเช็คบิลว่างั้นเถอะนะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ไปตามอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ กลับมานะครับ
อดีตคนเดิม
อ่าคราวนี้ไม่ใช่ปาปันเดอูนะคือสาเหตุหนึ่งก็คือปาปันเดอูเขาเขาเป็น
ไม่ใช่ปาปันเดอู
radical หน่อยถูกไหมถ้าเอามาในสภาวะการแบบนี้มันมันจะอันตรายเขาก็ไปเชิญนายกรัฐมนตรีที่เป็นขวามาเป็นขวากลางนะครับชื่อ
อืม
คารามันลิสนะคารามันลิสก็กลับมาเป็นพูดง่ายเหมือนตั้งรัฐบาลแห่งชาตินะพอเขาเข้ามาปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยนะครับสิ่งที่เขาทำวันแรกเลยคือ นะฮะอันที่หนึ่งคือยกเลิกรัฐธรรมนูญของเผด็จการทหารทิ้ง
อืมฮึ
นะครับนะพอเขาเข้ามาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยนะครับสิ่งที่เขาทำวันแรกเลยคือ นะฮะอันที่หนึ่งคือยกเลิกรัฐธรรมนูญของเผด็จการทหารทิ้ง
อืมฮึ
นะครับทีนี้พอไม่มีรัฐธรรมนูญของเผด็จการทหาร จะเอารัฐธรรมนูญอะไรมาใช้เขาเลยบอกว่าอ้าวงั้นเอารัฐธรรมนูญฉบับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ฉบับสุดท้ายก่อนยึดอำนาจ
อืมที่ยังมีความชอบธรรมระดับหนึ่งโอเค
เอากลับมาใช้ใหม่เอากลับมาใช้ใหม่นะก่อนยึดอำนาจแต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ระบอบการปกครองแบบ constitutional monarchy
อืมฮึ
นะฮะเขาก็เอามาใช้โดยบอกเอามาใช้ทั้งหมดเว้นหมวดพระมหากษัตริย์
แต่ว่าในวันนั้นคอนสแตนตินที่สองเนี่ยไม่ได้กลับมาแล้วแต่ว่ามีความพยายามที่จะหาทายาทของคอนสแตนตินที่สองมาไหม
ยังไม่ได้กลับ ตัวตัวเขาเองตัวเขาเองเลยครับเพราะตัวเขายังหนุ่มอยู่
อ๋อ อ๋อตัวเขาเองยังกลับมาได้
ยังยังกลับมาได้แต่ปัญหาเกิดขึ้นว่ารัฐบาลแห่งชาติที่กลับมาเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยกลับมาเนี่ยเขาเอารัฐธรรมนูญ
โอเค
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กลับมาใช้ แต่เขาบอกว่าหมวดพระมหากษัตริย์ให้ suspense ไว้ก่อน
อ๋อ
นะฮะ suspend ไว้ก่อนก็คือก็คือยังไม่เอาพระมหากษัตริย์กลับมา
ครับ ครับ
เสร็จแล้วให้ประชาชนเป็น referendum
อือฮึ
เลือกเอาว่าคุณจะเอา monarchy หรือจะเอา republic
อืมอืม
ถูกไหมฮะก็ให้หาเสียงกันเต็มที่เลย
ครับ
กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองก็หาเสียงแต่แกไม่ได้กลับมาประเทศนะแกหาเสียงทาง
หาเสียงในเวทีในต่างประเทศ
ฮะฮะใช่แกหาเสียงแกก็บอกว่าแล้วแกยอมรับผิดพระองค์ยอมรับผิดว่าเขาแทรกแซงการเมืองเยอะอะไรต่างๆเต็มไปหมด
อ๋อในช่วงที่พยายามรัฐประหารซ้อน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะขอกลับมาเป็นกษัตริย์แบบประชาธิปไตย นะ
แต่ว่าคราวนี้การประชามติเกิดขึ้นเนี่ยในปี
อ่า
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับ
แล้วผลออกมาเนี่ยปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เลือกให้เป็น Republic
ครับก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเคคราวนี้ผมถามหนึ่งพอถึงจุดนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยโอเคพอมีประชาธิปไตยแล้วมีเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่ใช่ไหม
นะทีนี้พอเท่ากับว่าพอเราเอ่อเหมือนกับประชาชนชาวกรีซร้อยละหกสิบเก้าเนี่ยเลือกระบอบการปกครองแบบ republic เพราะฉะนั้นการร่างรัฐธรรมนูญอันใหม่ก็ต้องร่างแบบ
อืม
republic ถูกไหมก็มีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้วก็ทำรัฐธรรมนูญใหม่
ฮะฮะ
นะฮะแล้วก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญกรีซก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศใช้
แล้วหลังจากนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนั้นมันอยู่ได้นานหรือเปล่า
ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบัน
โอเคคราวนี้มันมีความพยายามจากกองทัพ
ครับ
ในกรีซเนี่ยที่จะหวนกลับมายึดอำนาจบ้างไหมหลังจากปี
ครับ ครับ ฮะ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มาจนถึงวันนี้เนี่ย
ปัญหาก็คือว่าหลังจากคณะรัฐประหารชุดนี้พ้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
เหมือนกับเคลียร์กันไว้ล่วงหน้าเนี่ยคือคือว่าเขาจะออก ออกออกไปจากการเมืองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนคดีอะไรย้อนหลังถูกไหมแต่ปรากฏว่า
ฮะ อ่าอ่าฮะ
ช่วงแรกๆหลังจากรัฐบาลแห่งชาติเข้ามาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ดำเนินคดีแต่เสียงเรียกร้อง จากประชาชนจากพรรคการเมืองจำนวนมากบอกว่าต้องเอามาดำเนินคดีให้ได้เจ็ดปีที่ผ่านมาที่เขาทำทารุณกรรมอะไรต่างๆนะสุดท้ายรัฐบาลแห่งชาติทนไม่ไหวก็เลยต้องเริ่มเปิดกระบวนพิจารณาดำเนินคดี
อืม อืม อืมอืม บรรดาเครือข่ายทหาร
ทั้งหมดที่ทำรัฐประหารปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดและปกครองตลอดเจ็ดปีเอามาขึ้นศาล
อ๋อ ฮะ ฮะฮะ
นะพอมาขึ้นศาลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคณะรัฐประหารชุดนี้โดนไปสองคดีนะฮะ
อ๋อ
คดีที่หนึ่งคือก่อรัฐประหาร ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถือว่าเป็นกบฏ
โอ้โห เขาเล่นงานย้อนหลังขนาดนั้น
ครับแล้วก็อีกคดีหนึ่งคือคดีการสังหารหมู่ที่โรงเรียนโพลิเทคนิค
อ๋องั้นงั้นก็แสดงว่ามีการดำเนินคดีย้อนหลังกลับไป
นะครับ ครับใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณว่าในเวลานั้นกรีซจะจะเอาจะจะไม่เอา
ฮะ
ของเดิมๆละ
ครับใช่
อ่าก็คือจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นละ
ฮะ แล้วปรากฏ process นี้กระบวนการพิจารณานี้ดำเนินไปนะครับสุดท้ายศาลตัดสินเอาเอาเฉพาะผู้นำเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยนะครับ และที่เหลือก็โดนโทษลดหย่อนกันไปเนี่ยแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยโดนโทษประหารชีวิต
โอ้นี่เอาจริงเหรอ
ครับในฐานะทรยศชาติกบฏนะครับแล้วก็ทำทารุณกรรมสังหารคน
ทั้งทั้งที่การยึดอำนาจในเวลานั้นมันจบเสร็จสิ้นไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไปลงจากอำนาจไปแล้ว
ใช่ใช่ครับ ครับฮะทีนี้พอเขาโดนโดนพิพากษาประหารชีวิตเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเขาก็อภัยโทษ ให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตแทนนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เสียชีวิตในคุก
มันมันเป็นบทเรียนที่นำมาสู่ผู้นำกองทัพในกรีซไหมว่า
ครับ
จะไม่สามารถมีพฤติกรรมอย่างผู้นำกองทัพในอดีตได้อีกอะ
ครับคือพอปัญหามันเกิดงี้ขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าแก่นายทหารในกองทัพว่าถ้าวันหนึ่งคุณทำเนี่ย นะฮะ คุณมีทางเลือกสองทางหนึ่งคุณยึดได้แล้ว
อืม
คุณต้องอยู่จน จนจนนิรันดรอ่ะแต่ถ้าคุณลงเมื่อไหร่
ใช่ใช่
คุณจะดำเนินคดีทันที
โอเคซึ่งมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับทหารใน
เพราะฉะนั้นอีกทางหนึ่งก็คือคุณก็อย่ายึดอำนาจซะ
โอเคโอเค
คือถ้าคุณยึดคุณก็ต้องอยู่ยาว
โอเค
อยู่ไปเรื่อยๆเลยซึ่งมันก็สภาพการสภาพการมันก็ไม่ไม่อนุญาตในในในระบบประชาธิปไตยที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อย
มันมันยากมันยากมาก ครับ ครับ อันนี้ประวัติศาสตร์ฉบับย่อจริงๆแล้วมีมากกว่านี้อีกเยอะนะสำหรับกรีซนะต้องต้องไปอ่านเพิ่มเติมแต่ว่าเอาผมขอเบรกกรีซไว้แค่นี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ามาคุยยังมีตุรกีนะครับแล้วก็มีหนังสือของอาจารย์ปิยบุตร
ๆนะฮะ ครับ
แสงกนกกุลสักครู่ครับ คุยกับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับเกี่ยวกับ บทเรียนในประเทศต่างๆเมื่อกี้เราพูดถึงกรีซเดี๋ยวจะไปตุรกีอาจารย์จะเติมเรื่องกรีซนิดนึง
ครับ ครับคือไอ้ รัฐธรรมนูญ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยซึ่งยังใช้จนอยู่ถึงปัจจุบันของกรีซเนี่ยอันนี้มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะครับก็คือว่าในมาตราสุดท้ายเนี่ยคือพูดง่ายรัฐธรรมนูญ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยมันเป็น reflection จากไอ้ระบอบเผด็จการทหาร
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเขียนแก้ไขจากไอ้สิ่งที่ระบอบเผด็จการทหารทำมาจะเขียนอย่างไรไม่ให้มีรัฐประหารอีกถูกไหมมาตราสุดท้ายเขาเนี่ยเขาเขียนไว้น่าสนใจเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับ ผ่านการออกเสียงอะไรต่างๆโดยประชาชนชาวกรีซเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเป็นหน้าที่ ของพลเมืองชาวกรีซทุกคนที่จะป้องกันรักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
นะครับแล้วก็ให้สิทธิและหน้าที่กับพลเมืองทุกคนในการต่อต้านการล้มล้างรัฐธรรมนูญ นะครับคุณ
การฉีกรัฐธรรมนูญด้วย
คุณคุณต่อต้านได้โดยวิธีการใดก็ได้
อื
ซึ่งอันนี้แตกต่างจากรัฐธรรมนูญไทยเรามักจะบอกว่าต่อต้านโดยสันติวิธี
ม อ่าถูกต้อง
ซึ่งมัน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 เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับยึดอำนาจมีกองทัพมา
เข้าใจละ
<laughs> คุณจะใช้สันติวิธีไปสู้กับกองทัพมันก็ถูกไหมครับเป็นไปไม่เขาบอกว่า
อ่าเข้าใจ เข้าใจมันกรีซก็มีบทเรียนจากรัฐประหารในอดีต
ใช่เขาก็บอกว่าคุณมีหน้าที่ในการต่อต้านการยึดอำนาจโดยทุกวิธีการ และอีกอันหนึ่งสุดท้ายที่น่าสนใจในรัฐธรรมนูญมาตราสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ เขาบอกว่าวันใดก็ตามเนี่ยนะครับที่มีการยึดอำนาจ ช่วงชิงขโมยเอาอำนาจสูงสุดของประชาชนไปเนี่ยนะครับ
ครับ
นะและหากวันใดวันหนึ่งกลับมาสู่ระบบปกติ
อ่าฮะ
ให้ดำเนินคดีอาญา
โอ้นั่น
กับคนที่ยึดอำนาจโดยไม่มีอายุความ
งั้นรัฐธรรมนูญกรีซก็เอาง่ายๆคือเด็ดขาดมากเรื่องการรักษา
ค่ะค่ะ ครับ
รักษา ประชาธิปไตยไว้อะ
ครับ ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเอ๊ะยึดอำนาจเสร็จฉีกรัฐธรรมนูญไอ้รัฐธรรมนูญมาตราสุดท้ายมันก็หายไปถูกไหม
ถูก
แต่อย่างน้อยมันเป็น symbol เป็นสัญลักษณ์บางอย่างว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยทหารเขาลง กลับเข้าสู่ระบบปกติคนก็จะบอกอ้าวนี่ไงมันเคยพูดเอาไว้รัฐธรรมนูญมาตราสุดท้าย
ก็ต้องเอามันกลับมา ใช่ต้องตามตามสปิริตนั้น
ใช่ไหมฮะ
โอเคในกรณีของกรีซเนี่ยเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าระบบระบบพัง
ครับ
แล้วก็มีการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากประชาชนจริงๆในตุรกีน่าสนใจเพราะว่าผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งเออร์โดกานซึ่งวันนี้ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยเขาอยู่มาประมาณสิบปีเนี่ย
ครับ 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 ฮะ
เขาได้ค่อยๆแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญ
ครับไปเรื่อยๆฮะ
ไปเรื่อยๆเพื่อ
ลิดรอนอำนาจศาลกับทหารไปเรื่อย
แล้วก็ทำได้อย่างแยบยล
ๆแยบยล
ค่อยๆทำ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้คือแบบทหารในตุรกียึดอำนาจจากเออร์โดกานนี่ไม่มีทางแล้ว
ไม่สำเร็จ ไม่ได้แล้วใช่
อาจารย์เล่าสั้นๆได้ไหมว่าคือคือเหมือนเขาเขาแก้เรื่องใดบ้างผมเข้าใจว่าเขามีการดำเนินคดีย้อนหลังเหมือนกันเขาเปลี่ยนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหม
ได้เหมือนกันครับ เหมือนกันใช่ใช่อันนี้คือกลับกันกับกรีซก็คือว่า ตุรกีเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนเป็น modernize ประเทศนะเป็นสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็คือโดยโดยการนำของอันตาเติร์ก
ครับ
มุสตาฟาเคมาอันตาเติร์กดังนั้น รัฐตุรกีเนี่ยจึงมีอุดมการณ์หลักคือเรื่องรัฐฆราวาสรัฐปลอดศาสนาเป็น secular state
อืมอืม secular
นะฮะ ศาลก็ดีกองทัพก็ดีก็คือรับใช้อุดมการณ์อันนี้ ใช่ไหมครับดังนั้นเวลารัฐบาลรัฐที่มามาจากการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นพรรคการเมืองที่ค่อนไปในทางอิสลาม ศาลกับทหารก็จะเข้ามาจัดการ ทีนี้พรรคของเออร์โดกานเนี่ยเขาขึ้นมาได้เขาตั้งชื่อว่าพรรคยุติธรรมและการพัฒนา
ฮะ
นะ การขึ้นมาสู่อำนาจคือมาจากการเลือกตั้ง แล้วเขาทำเศรษฐกิจดี เป็นพัฒนาประเทศความเจริญนั่นแหละเพราะนี้ลงเลือกตั้งกี่ครั้งก็ชนะ
อืม
นะพอชนะมากขึ้นมากขึ้นเขาก็เริ่มมีความชอบธรรมใช่ไหมเขาก็ค่อยๆไปทำลายตัวศาลตัวทหารค่อยๆริดรอน
อืม
อำนาจพวกนี้ แล้วก็แน่นอนกลับไปสู่ประชาชนคือเอาไปออกเสียงประชามติ
อืม
วิธีการอันหนึ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไปแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันสิบ ซึ่ง สองพันสิบ เนี่ยมันเป็นวันครบรอบ สามสิบ ปี การรัฐประหารครั้งสุดท้ายปี แปดสิบ
ครับ
นะสามสิบ ปีพอดี เขาก็บอกว่าโอเคเขาแก้ต่างๆเต็มเลยนะฮะ เช่นตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาหนึ่งเรียกว่าเป็นผู้ตรวจการกองทัพ
อืมอืม
เป็นผู้ตรวจการเหมือนผู้ตรวจการของเราเนี่ย
เคยได้ยินอาจารย์วรเจตน์พูดถึงนะ
ใช่แต่นี่ไปตรวจกองทัพ
ตรวจกองทัพโอเค
ไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจสภาตรวจกองทัพนะฮะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเปลี่ยนองค์ประกอบ
ฮะ
คือคนเดิมยังอยู่นะฮะแต่เขาตั้งเพิ่ม
ตั้งเพิ่มโดยที่ประธานาธิบดี
ตั้งเพิ่มเข้าไป ใช่เป็นคนตั้งใช่ไหมฮะก็คือมันก็กลายเป็นส่วนสัดส่วนข้างมากมันก็มาเป็นทางเออร์โดกานมากขึ้น
ตั้งได้ ฝ่ายการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะ
ใช่เข้าไปตั้งเพิ่ม
ก็มีตัวแทนใน
เข้าไป
ในศาลรัฐธรรมนูญโอเค
ใช่ครับ ส่วนกองทัพเนี่ยนะครับมันมีวิธีการของเขาคือเขาพยายามเล่นสัญลักษณ์ด้วยการเอาคณะรัฐประหารชุดสุดท้ายเนี่ยมาขึ้นศาล
ซึ่งเป็นทหารแก่ทั้งนั้นน่ะเอามาขึ้นศาลเลย
ใช่ ในการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันสิบ เนี่ยมันเลยมีมาตราหนึ่งเขียนบอกว่าให้ยกเลิกเอกสิทธิ์ความคุ้มกันต่างๆที่คณะรัฐประหารเขาเขียนเอาไว้คือป้องกันตัวเองไว้เนี่ยให้เลิกให้หมด
อืม โอโดการแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเนี่ยไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
ฮะ ครับ ใช่
แล้วแก้เยอะมากจนในที่สุดเนี่ยเขาเริ่มดำเนินคดีกับเครือข่ายกองทัพได้จริง
ใช่ พอ สองพันสิบ เกิดขึ้นใช่ไหมฮะไปข้อไปบอกเสียงประชามติเพื่อความชอบธรรม
โอ
แล้วก็ช้นะถล่มทลายพอชนะเสร็จวันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหพวกสมาคม เอ็น จี โอ สิทธิมนุษยชนทนายความเขาไปฟ้องคดีเลยแล้วก็ดำเนินคดีกับคณะรัฐประหารชุดสุดท้ายซึ่งเหลือเหลือเหลือคนที่ยังมีชีวิตอยู่เหลืออยู่สองคนเท่านั้นเองอายุเก้าสิบกว่า
เขาต้องการทำเป็นสัญลักษณ์
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินคดีอยู่นะครับยังดำเนินคดีอยู่
ก็ในมุมหนึ่งคล้ายๆกับกรีซตรงที่ว่าดำเนินคดีย้อนหลังหมด
ใช่แต่ว่ามันใช้เวลานานก็แสดงว่าคุณคุณทำทันทีไม่ได้ใช่ไหมฮะนี่ใช้เวลาต้องสามสิบปีนะถึงจะทำ
อืม แต่ผมดูเหมือนว่าในในกรณีของเออร์โดกานเนี่ยเขากวาดล้างเครือข่ายที่พยายามยึดอำนาจในแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
เขาทำเป็นการส่งสัญญาณ
ครับ
ว่าอย่าอย่าคิดทำอีก
ครับ
แล้วก็มันก็มีผลนะ
ครับฮะ
ให้ให้เขารักษาอำนาจไว้ได้
ครับก็คือตัวกองทัพตัวศาลเนี่ยหลังๆเนี่ยก็ลดบทบาทลงไปเยอะนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ในดีมีเสียในเสียมีดีก็คือพอเออร์โดกานเป็นแบบนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมีทิศทางว่า
อืม
พรรคยุติธรรมและการพัฒนาของเออร์โดกานเนี่ยอาจจะขยับไปเป็นเผด็จการมากขึ้น นะฮะก็คือยกตัวอย่างเช่นเขาเขาแก้รัฐธรรมนูญอีกโดยเอาตัวเขาเองไปเป็นประธานาธิบดี
อืมอืม อืมอืม
แล้วเขาตั้งใจว่าจะเปลี่ยนจากระบบรัฐสภาให้เป็นระบบประธานาธิบดี
อืม
โดยเขามีอำนาจมาก
อืม
นะครับและรัฐบาลอำนาจน้อยตัวเขาเป็นผู้นำเดี่ยว
แต่ผมสึกผมเห็นว่าจริงๆแล้วในในในมุมหนึ่งเออร์โดกานเนี่ยในวันหนึ่งเขาคงจะไปอ่ะแต่ว่า
นะ ฮะ
legacy ของเขาเนี่ยคือเขาทำลายเครือข่ายอนุรักษ์นิยมเดิมได้จริง
ฮะ ฮะ ครับครับ
แต่ว่าที่เขาทำลายลงไปเนี่ยแน่นอนวันหนึ่งก็อาจจะพยายามที่จะหวนคืนมา
ครับ
มันอาจจะมี backlash จากฝ่าย
ครับใช่
หลักการออโตเทิร์กกลับมาก็ได้
ฝ่าย ใช่ คือปัญหาของการเมืองในในตะวันออกกลางรวมทั้งตุรกีเนี่ยนะครับมันก็คือเรื่องของ liberalism กับตัว secular กับตัวอิสลามอิสลามนิยม
ใช่ใช่
ซึ่งอิสลามนิยมเนี่ยส่วนใหญ่ชนะเลือกตั้ง
นี่คือประเด็นไงคือเหมือนว่ามันมีความชอบธรรมมันเป็นประชาธิปไตย
นะอิสลามพวกอิสลามนิยม ใช่เขาชนะเลือกตั้งแต่ว่า บางอย่างเนี่ยเวลาอิสลามเข้ามามันไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
เพราะฉะนั้นนั่นคือมันสิ่งที่ต้องทำคือเขาต้องหาความพอเหมาะ
ใช่พอดีใช่
พอควร กับ
ครับ
ความเป็นรัฐอิสลามถ้าเขาจะมีความเป็นรัฐอิสลาม
ครับ ครับ คือในประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยถ้าให้เลือกตั้งในฝ่ายอิสลามจะชนะ
เพราะว่าก็คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามโอเค
นะฮะมันมันก็เลยมันก็เลยมีปัญหาโมเดลอีกอันนึงน่าสนใจต้องลองดูตูนิเซียตูนิเซียหลังจากอาหรับสปริงเสร็จเนี่ยเขาค่อยๆเปลี่ยนตอนนี้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยปรากฏว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งตอนนี้เป็นพรรคอิสลามนะครับแต่เขาไม่เขาไม่
อืม อืม
radical ไปถึงขนาดที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
ถูกถูกเขาเขายอมแชร์หน้ากับผู้อื่น
ครับ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท้าทายตุรกีในอนาคต
ครับ
ประเทศไทยก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะมีรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
แน่นอนเราเคยคุยกันหลายรอบแล้วว่ากระบวนการการร่างเนื้อหาร่างเนี่ยมัน มันไม่ค่อยมีที่มาที่ไปที่ถูกทางนะฮะก็ไม่อยากจะเสียเวลาวิพากษ์วิจารณ์มากสักเท่าไหร่
ครับ
อาจารย์อาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญประวัติศาสตร์ข้อความคิดชื่อเต็มชื่ออะไรนะฮะอำนาจสถาปนาและการเปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับ
อันนี้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับนี่ไหมฮะที่อาจารย์เคยชอบบอกผมว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับใช่ปูบัวกองซี่ตวง
อ่า Pouvoir Constitution ตกลงภาษาไทยคือ
นะ ครับ ก็อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
โอเคงั้นงั้นเล่มนี้อ่าขายวางขายในร้านหนังสือทั่วไปหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับทั่วไปครับ
ผมต้องไปแอบซื้ออะไรที่ไหนไหมเนี่ย
อ่ะก็ขายทั่วไปครับไม่มีปัญหาคือจริงๆ
ถูกถูกกฎหมายนะถูกกฎหมาย
ครับ งานงานชิ้นนี้นะครับเป็นการรวมของเอ่อสิ่งที่ผมเขียนอยู่ในทุกสัปดาห์ในมติชนสุดสัปดาห์
อืม
ผมเขียนมาตอนนี้สองปีแล้วนะครับแต่นี่เป็นรวมกันเนี่ยคือหนึ่งปีแรกนะครับผมเขียนเป็นซีรีส์เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญทั้งหมด นะครับตอนนี้ขึ้นปีที่สองกำลังเขียนซีรีส์เรื่องศาลกับรัฐประหารอยู่
อ๋อ
นะก็คิดว่าอนาคตอาจจะรวมรวมเล่มได้ต่อไป
ที่อาจารย์เน้นในเล่มนี้หลักการเรื่องอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญก็คือว่า
ครับ
ที่มาเนี่ยมันต้องมีความชอบธรรม
ครับ ครับ
และนั่นก็คือประชาชน
ครับคือปัญหาเวลาร่างรัฐธรรมนูญของไทยในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะมองรัฐธรรมนูญในเรื่องของเทคนิคคือเป็นเครื่องมือ เหมือนเช่นอ้าวเหมือนมีบ้านบ้านมันผุมันพังคุณเอารัฐธรรมนูญไปอุดคุณท่อน้ำแตกคุณเอารัฐธรรมนูญไปอุดใช่ไหมเราเราแก้ทีไรเราก็จะมีแต่เรื่องนี้
อืม อืม อืม
ปราบคอร์รัปชันปฏิรูปการเมืองเราจะพูดอยู่แค่นี้แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยรัฐธรรมนูญในความหมายแบบ modern แบบสมัยใหม่เนี่ยมันคืออำนาจสูงสุดของประชาชนที่จะตัดสินใจว่าเขาอยากจะอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหน
อืมต้องการให้โครงสร้างบ้านเป็นยังไง
โครงสร้างบ้านเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้น
นะ
แทนที่จะเสียเวลาไปดูว่าเป้าหมายคือต้องการที่จะปราบโกงหรือต้องการทำอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ควรจะไม่ต้องคิดเรื่องเป้าหมาย
ครับ
ควรจะคิดของการมอบมอบอำนาจ
คุณต้อง create แล้วก็ตัดสินใจว่าคุณจะต้องการสร้างโครงสร้างสถาบันการเมืองอย่างไรระบอบการการเมืองการปกครองแบบไหน
ก็คือพูดง่ายๆคือต้องหา
นะ
mechanism ในการมอบอำนาจนี้
ครับ
ให้กับประชาชนเพื่อให้เขาสามารถร่างรัฐธรรมนูญของเขาได้
ครับ ครับซึ่ง วิธีแบบยุคสมัยใหม่ซึ่งเป็นเป็นอารยะมันก็คือ referendum
อ่าฮะ
แต่เป็น referendum แบบประชาธิปไตยนะฮะคือมีสิทธิเสรีภาพในการรณรงค์ในแล้วก็พูดง่ายคือเขามีส่วนตั้งแต่ตั้งแต่พูดง่ายมีส่วนตั้งแต่วันที่ยกร่างจนวันวันลงประชามติประชาชน
อำนาจในการร่างคุณจะอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรไหม
ถูกต้องครับเป็นสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
ซึ่งถึงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ร่าง
แล้ว ถูกต้องครับแล้วจบแล้วก็ไปจบที่ referendum คือประชามติ
อืม
นะฮะ
อืมโอเคซึ่งก็ตามตามเนื้อหานี้ก็ชัดเจนว่า ท่าทีของอาจารย์เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เรากำลังจะทำประชามตินั้นเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับก็แต่ว่ากฎหมายมันเข้มมากเพราะฉะนั้นก็ไม่วิจารณ์แล้วกันด้วยความเคารพต่อกฎหมายนะครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับไปซื้อกันได้ดูอีกครั้งนะฮะ
ครับ
ประวัติศาสตร์ข้อความคิดอำนาจสถาปนา รัฐธรรมนูญนะครับการเปลี่ยนผ่านหลายเรื่องเลยนะฮะอาจารย์เขียนมา
ในเรื่องการเปลี่ยนผ่านก็จะมีของกรีซของสเปนของอ่ะแล้วก็มีของฝรั่งเศสก็มีนะหลายอัน
ในนี้ด้วย ฮะ แต่ว่าเรื่อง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 กรีซเรื่องโปรตุเกส
นะของโปรตุเกสก็มี นะ ครับ
Portuguese Carnation อะไรเนี่ย เล่มนี้มีหมด
ครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ปิยบุตรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณปื้มครับ
หวังว่าชัดเจนมากขึ้นนะครับได้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ฉบับย่อนะฮะของประเทศอย่างตุรกี แล้วก็กรีซนั่นคือ Big Dose คืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ทาง Voice ที วี สองทุ่มตรง Big Dose คืนนี้อาจารย์ปิยบุตรและผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ